เมื่อวานก่อนเอากะปิไปนำ กะปิมาแต่ลาวนะ เอาไปกินมาละ
มันเข้ามาได้เนาะ
ไล่คือหมา ไล่มันไปแล้วนะ มันก็ยังมาอยู่ ก็เมื่อยคือกัน เมื่อยไล่ ต้องสงสัยขนาดต้องเอาน้ำฮ้อนสาดแล้ว เขาจะได้ต้มน้ำฮ้อนสาดหมาเนี่ย
มันผิดกฎหมายเลยยาย
เป็นหยัง
พี่น้องคิดว่าเจ้าบ่ได้บอกเปรียบเทียบเลย ผู้ที่ว่าเจ้า แต่ว่าคันเจ้าเฮ็ดสาดน้ำฮ้อนหมานี่ผิดกฎหมายเลย มาหยัง
ครับ โอ้ย มันบ่ได้กินไปว่า
ครับ มันคิดว่า มันผิดเลย
ไผบ่ฮักหมา ข้อยบ่ฮักหมา ข้อยสิเลี้ยงมันแดงหน่อย เลี้ยงไว้เห่า เขาบอกเขาว่าให้คบหมาสันดานคนน่ะมันดีพี่น้อง แต่คบคนสันดานหมาอย่าไปคบ มันเป็นตาคบ มันหาแต่เรื่อง มากินข้าวมา
แซ่บ
คำเว้ามันคือคำเว้า คำเว้ากับการกระทำมันคือกัน คนเฮา
คือว่าความหมายของมันเราเปรียบเทียบแล้วคนที่มาด่าเรานะพี่น้อง แต่ว่าผู้คนอนุรักษ์หมา แต่เพิ่นได้ยินเดี๋ยว
ถ้าคนเข้าใจก็คือเข้าใจ อย่ามาตีความหมายผิดๆ
เราเป็นอาจารย์เขาจะตีความหมายว่ายังไง
เออ ตีความหมายมันตีก็คือกัน ก็คือกันมีคนด่าข่อยนะ ที่เอาเลือดหัวคนไทยมาล้างตีน ข่อยบ่เคยเว้าจักเทื่อเด้อพี่น้อง อันนี้ข่อยเว้าอยู่ว่า เออ ผู้ใดเฮ็ดกับกูน่ะ กูจะเอาเลือดมันมาล้างตีน ข่อยว่า เออ อันนี้ข่อยเว้า อันนี้หั่น ข่อยบ่ได้เคยเว้าว่าสิเอาเลือดหัวคนไทยมาล้างตีน ข่อยบ่เคยเว้าพี่น้อง อย่ามาใส่ร้าย
มันจะไปเก่งเรื่องนั้นปานนั้นเนาะ
เออ คือจักรยานนี่คือกัน ข่อยก็บ่เคยเว้าว่าข่อยซื้อเอง แต่สามมันตีอยู่แล้ว กับพวกมันคนมันชั่ว มันใส่ร้ายป้ายสีคน บางทีพวกมันใส่ร้ายป้ายสีข่อยได้สัก คือบ่ตีความหมายคือกันมันด่าข่อย กูด่ามึง กูด่าแต่มึงคนเดียวนะ อีด่าลาว อีลาว กูด่ามึงคนเดียว กูไม่ได้ด่าคนลาวคนอื่น คือมันด่าเนี่ย อันนี้เขาก็ยังเข้าใจว่ามันด่าเขาผู้เดียวแม่นบ่ล่ะ เขาก็ยังไปตีความหมายว่ามันด่าคนไปทั่ว ก็คือกัน ข่อยว่าจะเอาเลือดหัวมาล้างตีน เขาก็ไม่ได้ว่าคนไทยจะเอาเลือดหัวคนไทยมาล้างตีน แต่ว่าอีอันนั้นน่ะมันเป็นไผ มันมาว่าข่อย มันมาด่าข่อย มาใส่ร้ายป้ายสีข่อย คือมันนั่งแหกปากอยู่นั่นแหละ เออ เออ ด่าคนอื่นบ่มีงานมีการเฮ็ด เจ้าของงานหลาย มื้อไล่ไปสดด่าชาวบ้าน
เอาพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรก็กินแซ่บแซ่บ สาวมนก็กินนำอยู่ เพิ่นป้อนลูกเพิ่น เพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดดอก เพิ่นก็ป้อนลูกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนไปนำนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนไปนำ มันมีเสียงเพลง บ่าวคอเพิ่นนั่นฟังเพลงอยู่ตาราง ข้อยก็ลืมบอกน้องอ่อนพี่น้อง วันนี้เสียงเพลงมันเข้า เสียงเพลงมันเข้า มันเลยติดลิขสิทธิ์พี่น้อง บ่าวเพชรก็เลยจำเป็นต้องเอาเสียงออก เพื่อว่ามาพากย์เอา แล้วก็ให้พี่น้องฟังเสียงแคนไปนำ ตอนนี้เพิ่นกินไปนำ ย่างไปนำ คือเพิ่นป้อนลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง